สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องแม่น้อยพารวย มนทการพารวย เซียนซาอุพาโชค มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิพาพี่น้องเอฟซีเฮาไปตามลาวสตาร์กับทางอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ เฮาก็บ่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะ บ่ได้ลงให้พี่น้องเอฟซีเฮาได้เบิ่ง ก็ขอโทษขออภัยเด้อสำหรับคุณขวัญใจ ที่คอมเมนต์เข้ามาว่าเซาเฮ็ดคลิปอาจารย์เซียนซาอุแล้วบ่ สิติดตามได้ทางใดนั่น ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็บอกแล้วเด้อ ให้เข้าไปเบิ่งในเฟซบุ๊กของเพิ่นเนาะค่ะ เฟซของเพิ่นก็สิมีอยู่สองเฟซ อันหนึ่งสิมีรูปเพิ่นขึ้นปก อันหนึ่งสิมีรูปภูเขา ก็ให้พี่น้องเอฟซีเฮาเข้าไปเบิ่งในเพจเพิ่นก็ได้ หรือถ้าหาเพิ่นบ่เห็น ก็เข้าเบิ่งแม่น้อย เป็นภาษาอังกฤษ เฟซหนึ่งเนาะค่ะ เฟซหนึ่งสิเป็นภาษาไทย แม่น้อยขุนอุดมเด้อค่ะ เข้าไปเบิ่งสิมีเพิ่นอยู่ เพิ่นเป็นหมู่กับแอดอยู่ ให้เข้าไปเบิ่ง ไปกดเบิ่ง ไป ถ้าเห็นแล้วก็กดเอาเพิ่นเข้าไปเป็นหมู่เป็นเพื่อน มันก็สิขึ้นไปอยู่ในเฟซของเอฟซีล่ะค่ะ หาเทื่อมื้อใดแอดยากเข้าป่าบ่ได้ลงให้พี่น้องเอฟซีเฮาได้เบิ่งเนาะค่ะ แอดอยู่ทางพี้ก็มีภาระเข้าป่าหาเก็บหมากบลูแบร์เนาะค่ะ มาหาเงินหานี่ คันมาแล้วได้มาแล้วกะ มันกะอยากได้ ไปหามันกะพอได้ใช้ได้สอย พอได้จับได้บายอยู่จั่งซี้นะ แต่ว่าก็สิมีเวลาว่างหลายมื้ออยู่ดอก บาดนี้ลูกสาวไปเฮ็ดงานแล้ว จันทร์อังคารพุธพฤหัส ลูกสาวไปเฮ็ดงาน ก็สิมีว่าง จันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่ล่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็สิได้เข้าป่าคือเก่า ก็ให้พี่น้องเอฟซีเฮาติดตามเฟซของอาจารย์เซียนซาอุนั่นล่ะไว้เด้อ พี่น้องเอฟซีก็ได้ มื้อนี้ก็มาเบิ่งมาฟังลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิได้แนวทางตัวใดมาฝากพี่น้องเอฟซีเฮา ก็เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆแอดเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี เดี๋ยวนี้ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็รออยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็อยู่ในสายกับแอดแล้ว เฮาก็มาไปฟังนำกัน สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนซาอุ
สวัสดีครับผม FC ทุกผู้ทุกคน ภายในประเทศต่างประเทศเนาะ ทั้งแอดมินแม่น้อยพารวย อยู่ดีสบายทุกผู้ทุกคนอยู่เนาะ ทางบ้านเฮา อากาศก็สิดีอยู่ดอกเนาะ อยู่ทางตะวันออกกลางนี่ฮ้อนสุดๆ เลย
<laughs> อยู่ทางยุโรป
ฮ้อนเป็นตาหน่าย
อยู่ทางยุโรปหนาว อยู่ทางตะวันออกกลางฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนอย่างขนาดแล้ว ฮ้อนจนไหม้ เอา เฮามาเบิ่งลาวสตาร์ของเฮามื้ออื่นนี่เนาะ มื้อนี้ก็โอเคอยู่ดอก มื้อนี้ก็ถืกอยู่ ถ้าเป็นตัวกลับ ถืกสองตัวล่างล่ะ ของเขา 36 ของเฮา 63 ก็โอเคอยู่ดอก มันถูกอยู่ ตัววิ่งรูดมันก็เข้าตรงๆ นั่นละ ตัวเลขเด่น 036 ของเขาก็ออก 36 มันก็ตัวเด่นมันก็เข้าตรงๆ อยู่ ตัวเขาตัวจอมันเป็น 63 เนาะ
ค่ะ
ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ถืกอยู่เด้ ถืกมาซุมื้อเด้ วันที่ 7 ก็ถืก แต่บ่ได้ลง แต่มันเริ่มมาแต่วันที่ 1 พุ้นเด้
ถืกมา
วันที่ 1 เนี่ยมันก็เข้าสามตัวพุ้นเด้ เลขลาวสตาร์นี่นะ
ถืกมาตลอด
วันที่ 1 ของเขา ของเขานี่ออก 846 ของเฮาก็มี 864 มันถืกตัวเจาะเฮาอีก 46 ตรงๆ อีกต่างหาก วันที่ 1 อะนะ เอฟซีได้เต็มๆ เด้นั่นน่ะ ได้ทั้งตัว ได้ทั้งตัวเจาะเนาะ เอามาเบิ่งมื้ออื่นนี่วันที่ 10 ของแถวกะ ถ้าบอกไว้ก่อนอย่าลืมว่าเลขเด่นเด้อ เอฟซี เลขเด่นของเซียนซาอุนี่บ่ว่า เด่นฮานอย เด่นลาวสตาร์ ลาวพัฒนา เด่นออมสิน ว่าหยังกะซ่าง ขอให้ว่าเลขเด่น ให้เอฟซีเฮานี่ไปจับ เอาเลขเด่นเฮาจะเซียนซาอุไปใส่กับหลายท่านหลายอาจารย์ หรือว่าได้มาจากไสกะทางพุ้นมาประกอบทางนี้ เลขเด่นจะที่บอกไว้ก่อน มันสิอยู่หลักหน่วยกับหลักสิบ บ่ว่าบนว่าล่าง มันมาแท้ มองสิได้เงินจริงๆ จังๆ นะ เอฟซีนะ วิ่งโลด
ค่ะ
วิ่งก็ วิ่งมันสิอยู่ระยะ บอกไว้ก่อนเลย สองตัวนั่นน่ะ สองตัวข้างหลังนั่นละ เอามาจด มื้อนี้เลขลาวสตาร์มื้ออื่นนี่เนาะวันที่10นี่เนาะเอาเด่น925
เด่น
เด่น925นี่ล่ะเขากะ จับเอา 92 99เอาเขาจับเอา25นี่ละเลขเด่นน่ะตัวสำคัญสุดๆนะ
925 ค่ะ ค่ะ
925บ่มีรถ สองตัว ตรงมันกะ บ่มีหลายดอก FC ก็ท่อเก่าน่ะ6ชุด6ชุด4ชุดท่อเก่านั่นล่ะเด้อบ่มีเปลี่ยนแปลง สองตัว360492 360492
ค่ะ 360492
930203 อันนี้สองตัว
930203ค่ะ
นี่มีอยู่6ตัวเด้อ เรียบร้อยไป
ค่ะ
สามตัว
สามตัว
937 638
937638ค่ะ
482702 อันนี้เป็นเลขสามตัวของลาวสตาร์ของเนาะ
482702ค่ะ
อันนี้มันก็มีเท่านี้แหละเพราะว่ามันสิมีอยู่ระดับนี้ตลอด สองตัวมีอยู่6ชุดสามตัวมีอยู่4ชุดสิมีอยู่4ว่าแต่ไปเลขลาวสตาร์เฮานี่นะ
ค่ะ
ก็พอไปถึงเก้าดอก ก็มันมีโอกาสถูกอยู่คันเอาเก้านี่ก็มีโอกาสถูก หลายกว่ากันคือว่านั่นล่ะ ก็เอาซ้ำนี่ละเพื่อมันก็สิมีให้อยู่หั่นละ
ค่ะ
FC เฮาติดตาม เข้าไป ในเพจของอาจารย์เซียนซาอูว่าได้เฟซบุ๊กตัวนั้นมันสิขึ้นชื่อภาษาอังกฤษสิว่าอับดุลลาห์อับดุลลาห์ แต่ว่า ลงไปมันสิมีชื่ออยู่เซียนซาอูพาโซกนี่อ่านอยู่
สิมีรูป
เซียนซาอูพาโซกสิมีรูปเพิ่นบ่
สิ สิมีรูป
ในเฟซบุ๊กนั่นน่ะใน YouTube น่ะมีรูปอยู่ดอกมีรูปอยู่รูปเซียนซาอูอยู่ดอก YouTube นั่นน่ะ สิขึ้น
ในเฟซบุ๊กก็มี
มันสิเป็น
ในเฟซบุ๊กก็มี
มันสิเป็นโปรไฟล์ของเพิ่นเลยนะมี
โปร
เข้าไปหาง่ายๆ
โปรไฟล์ของเพิ่น
ก็ยามแม่น้อยเราบ่ได้ลงก็เข้าไปติดตามเข้าไปเบิ่ง ก็เที่ยวไปในเพจก็เข้าไปหากดเป็นหมู่ มา มันก็สิขึ้นมาใน Messenger ก็สิกดเป็นหมู่ อิหยังก็ได้กด โทรถามกันคุยกันว่าซื้อว่าจังใดก็ได้บอกมามันก็จะได้คุยกันยาม แม่น้อยเราก็ว่าง เราจะค่อยได้ลงบ่ว่างเรา อันเราเข้าป่าไปหาเก็บเห็ดซุมื้อนี้ ทั้งหมากไม้เด้ <laughs> ตั้งเทียกับสัญญาณบ่มีคุยกันบ่ได้แล้ว ที่ป่าเนาะ บ่ได้อยู่กับบ้านมือได้ว่าง อันเนี้ย ก็เดี๋ยวก็ได้คุยกันนี่ ทางนี้ก็ได้ทางเล่าพระท่านเด็กแล้ว เอาย้ำอีกย้ำอีกย้ำอีก
ค่ะ
เลขเด่น925เด้อ FC ฟังอาจารย์เที่ยวบอกตรงๆบอก จะให้ FC ได้ ทุกคู่ทุกคน เลขเด่นของอาจารย์เซียนซาอุได้ให้จับเอาแบบว่า มืออื่นเด่น925บ่ว่าเลขเด่นได้กระสางให้จับเอา2ตัวสุดท้ายเนี่ย2กับ5เนี่ย ทุกเด่น ขั้น3ตัวมันหลายตัวนะก็ เอาแค่นี้ละ2ตัวนี้ละไปวิ่งรูด ได้กินคอม เอา2ตัว36 04 92 93 02 03เลข2ตัวเจาะตรงๆ3ตัว937 638 482 702นี่ FC เฮากะ เก็บไปพิจารณาเนาะอย่าเฝ้าไป ทุ่มเทและ FC อยู่ต่างประเทศ อยู่เกาหลีไต้หวันฮ่องกง เจแปนทั้งใดทั้ง ต่างประเทศ เยอรมันออสเตรเลียกะเข้ามาเบิ่งกะพิจารณา คันมันตรงกันกับหลายท่านหลายอาจารย์กะจัดหนักจัดเต็มกะแล้วแต่ผู้มักผู้ชอบเนาะ
ค่ะ
เอาสุดท้ายก็ขอให้ FC เฮา โชคๆคนมันทุกคนทุกคนเด้อมื้ออื่นเด้อ ติดตามพยายามติดตามไปตลอดกดไลค์กดแชร์ ให้ FC ก็ให้แอดมินแม่น้อยมนตการพารวยแม่น้อยพารวยแล้วก็เสียดเซลพาโซก คันมักสอบก็ กดเข้ามามองได้บ่ถึงใจก็คอมเมนต์เข้ามา คันว่า เลขหลายตัวคอมเมนต์เข้ามาเนาะ
ค่ะ
มาว่าโลด จัดจะสู้สิให้จัดให้สุดเดียวให้ตัวเดียวนี่นะ
<laughs>
แต่ว่าถือบ่รับรองเนี่ยชุดเดียวเนี่ยไม่ต้องกลับเนี่ย3ตัวก็ชุดเดียวจังซี่แต่ว่าไอ้ความแม่นถือกัน วิ่งรูดนั่นผิดพลาดบ่รับผิดชอบ บ่การันตีว่าน่ะอันนี้นี่การันตีเด้นี่ เลขวิ่งรูดเฮานี่การันตีแล้ว
ค่ะ
อ้าวเว้าไปหลาย FC เขาสิได้อีกละ สั่งซ้ำละ ทั้งเว้าทั้งหัวอาจารย์เซียนซาอูคิดเห็นแอดมิน อัน FC เพิ่นว่ามาปล่อยเพิ่นไปโลด ผู้เพิ่นเว้าเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
เอา ขอให้สุขๆกันหมานเด้อมื้ออื่นเด้อเอากับพ่อกับแม่ที่เก่าล่ะทุกมื้อ
ค่ะ
เอาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะก็ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอูที่มาให้แนวทาง ลาวสตาร์มื้อนี้เนาะค่ะ ก็พี่น้อง FC เฮามากะจังค่อยจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC เฮา มีแต่ความสุขความเจริญความสมหวังมั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินเงินทองเด้อพี่น้อง FC ก็ได้ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ